หก อ ที่จะทำให้สุขภาพของเราแย่และเกิดโรคต่างๆที่ตามมาเยอะแยะมากมาย มีอะไรบ้างมาดูกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวันนี้พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิงครับ เมื่อก่อนคนไทยเราเป็นยุคเกษตรกรรม เมื่อเปลี่ยนจากยุคเกษตรกรรมกลายเป็นยุคอุตสาหกรรม เมื่อกลายเป็นยุคอุตสาหกรรม ก็เปลี่ยนถ่ายเป็นยุคนวัตกรรมครับ ซึ่งยุคนวัตกรรมนี้ครับได้มีเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องอำนวยความสะดวกของเราเยอะแยะมากมายเลยครับ ดังนั้นพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราจึงเปลี่ยนไปจากอดีตโดยสิ้นเชิงครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ หก อ ที่ทำให้สุขภาพของเราแย่ แล้วก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาได้ง่ายมาก มีอะไรบ้างครับ อ ที่หนึ่งนั่นคืออาหารครับ อาหารที่เรากินเข้าไปในทุกวันครับ เราเน้นอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มากเกินไป เราเน้นอาหารของทอด ของปิ้ง ของย่าง อาหารที่มีรสจัดมากเกินไป อันนี้มี ผลกระทบกับร่างกายของเราโดยตรงเลยครับ อที่สองนั่นคืออากาศครับ อากาศที่เราสูดดมเข้าไปนั้น ต้องบอกเลยว่า ณ ปัจจุบันนี้อากาศ ของเราเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเยอะมากครับ มลภาวะที่เกิดจากควันรถยนต์ และที่สำคัญคือค่าของฝุ่นละอองที่เป็นพิษมากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่นในกรุงเทพและปริมณฑลครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสูดดมไประยะเวลานานๆ ทำให้สุขภาพแย่และก็เสื่อมลงแน่นอนครับ อที่สามนั่นก็คือ อ ออกกำลังกายครับ หลายๆคนบอกว่านานๆออกครั้งหรือ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักโภชนาการหรือเป็นคุณหมอนะครับ แนะนำให้เราหาเวลาออกกำลังกาย อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือครั้งละต่ำไม่ต่ำจาก สามสิบ นาที อันนี้จะดีมากครับ อที่สี่นะครับ นั่นก็คือ อุจจาระครับ หลายๆคนครับ จากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป หลายๆคนท้องผูกครับ ท้องผูกบ่อย ขับถ่ายยาก เป็นระยะเวลานานเกินไป ซึ่งนำไปสู่อะไรครับ ริดสีดวงทวาร มะเร็งลำไส้ครับ อันนี้ ผลกระทบมาจากพฤติกรรมในอที่หนึ่งครับ นั่นคืออาหารการกิน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารการกิน อันนี้ช่วยได้ครับ อที่ห้า นั่นคือการเอนกายครับ หลายๆท่านครับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงาน ควงกะมากเกินไป จึงมีการพักผ่อนน้อย ดังนั้นครับ จึงต้องปรับให้เหมาะสมกับ การงานของเรา นะครับ ไม่งั้นสุขภาพของเราแย่และเสื่อมลงอย่างไวมากครับ อสุดท้ายนั่นคืออที่หก นั่นคือออารมณ์ครับ อารมณ์ในที่นี้ถ้าเกิดว่าวันนี้อารมณ์ของเราเครียดมากเกินไปจากเช่นการงานความรักเรื่องสิปถะเยอะแยะมากมายครับที่ทำให้มันเครียดอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ร่างกายของคนเรามีค่าความเป็นด่างครับเมื่อเราเครียดสะสมมากเกินไปบางคนได้ยินคำนี้ไหมฮะเครียดจนไมเกรนขึ้นหรือ เครียดสะสมมากจนเกินไปทำให้ค่าเลือดของเรามีค่าความเป็น กรดครับเป็นกรดนานๆทำให้มะเร็งชอบครับอันนี้เปลี่ยนพฤติกรรมจากความเครียด เราควรไม่เครียดครับไม่งั้นสุขภาพของเราแย่และไปกว่าเดิมอย่างแน่นอน สำหรับ อี พี นี้เราคงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่า หกอที่จะทำให้เราเกิด โรคต่างๆหรือสุขภาพแย่ลงมีอะไรบ้าง และ อี พี ถัดไปคือ อี พี หกอที่ทำให้สุขภาพของเรา ดีและแข็งแรงมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ